สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Peak
รีวิวครับผม
ก็วันนี้จะมาทำอะไรครับคุณปูน
เราจะมารีวิว Mouse Gaming Wireless ของค่ายฟ้าครับ
ของค่ายอะไรครับ
Logitech ครับผม ก็เราจะมีเปรียบเทียบ 2 ตัวก็คือเป็น Logitech G304
กับ Logitech G Pro ครับผม
ก็จะมาดูว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงเหมือนกันยังไง แล้วก็ระหว่างถูกกับแพงเนี่ย เราจะซื้อตัวไหนดีกว่ากัน ก็เราจะมาเริ่มกันที่เจ้าตัว G304 ตัวนี้กันนะครับ ก็คือ Logitech G304 เนี่ยเป็น Mouse Wireless เริ่มต้น ในราคาเริ่มต้นอยู่ราคาอยู่ประมาณ 1,200 บาทบวกลบประมาณนี้ครับ แล้วแต่ว่าเราหาในไหนก็ถ้ามี Shopee ส่วนลดก็จะได้ถูกนั้น ส่วนผมซื้อมาเนี่ย ผมซื้อมาในราคา 1,100 กว่าบาทจาก Official ใน Shopee ครับ Official ของ Logitech ก็เหตุผลที่จะซื้อตัวนี้ก็คือ ตอนแรกไม่ได้เล็งตัวนี้ไว้ ไปเล็ง G Pro เหมือนกัน แต่ว่า มันมี Accident ขึ้นหน่อยก็คือหูฟังเนี่ยผมพังด้วย ผมก็เลยต้องซื้อทั้งหูฟังทั้งเมาส์ และคราวนี้budget ที่ผมเตรียมไว้อะมันไม่พอที่จะซื้อ G Pro และถ้าซื้อหูฟังด้วย ผมก็เลยมองหาว่านอกจากยังอยากใช้ใน G อยากจะใช้ Logitech อยู่ ยังอยากใช้ Logitech อยู่แต่ว่าคราวนี้พอมันไม่ถึงที่จะไปซื้อ G Pro เนี่ย แต่ยังอยากได้แบบ Mouse Wireless อยู่ มันมี ตัวไหนในตลาดที่คนใช้กันบ้าง แล้วตอนที่จะซื้อตอนนั้นอ่ะมันมีเขาเรียกว่า KDA เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู คือเมาส์อันเนี้ยมันออกลาย KDA มา ผมก็เห็นว่าผมเล่น LOL เฮ้ย สีมันสวยอยากได้ คราวนี้พอไปดูของมันหมดก็เลยเหลือตัวนี้มา แล้วก็ไปเช็คว่า ไอ้คุณสมบัติเป็นยังไง แตกต่างกันยังไง ก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันยังพอรับได้ในราคาที่ถูกที่สุด ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มา
ก็มาถึงตัวของเจ้าตัว G Pro นะครับ ซึ่งเป็น Mouse Wireless ที่ราคาถือว่าค่อนข้างสูง ถือว่าสูงได้ไหมครับ
สูง
เพราะว่า
สูง
3,500 บวกลบอะครับ คือตอนซื้อมาผมซื้อมาในราคาประมาณ
ใช่
3,900 เพราะว่าซื้อจากตัว JIB มันน่าเคลมง่ายดีสปอนเซอร์ไม่เข้าไม่ได้เข้าครับไม่ได้เข้า
<laughs> ขอสปอนเซอร์เข้าหน่อยครับ
ก็ตัวนี้ที่คุณปูนเขาพูดยาวมาว่านี่เขาแบบเล่นองเล่น L อะไรของเขาเนี่ย นี่ตัวนี้ดีกว่าครับ ซื้อตาม pro player ล้วนๆเลย
มันจะมีพวกสายซื้อตาม pro player เห็น pro player ซื้ออะไรมาซื้อตาม
นี่คือแบบไม่ได้คิดอะไรมากเลยตอนนั้นคือใช้ไม่เป็นเลยยังไม่รู้ไม่ดูรายละเอียดอะไรมันเลยอะ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเหมือน Logitech เขาเรียกว่าสปอนเซอร์ค่ายทีมเอง
พวก gaming พวก gaming เยอะ
พวก ทีมเล่นเกมใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วคน pro player มันก็ใช้ G Pro หมดเลยอย่างเงี้ย
ผมก็เลยซื้อตามมา ซึ่งตัว DPI ของตัวเนี้ยมันจะแตกต่างจากตัว 304 นิดนึง เพราะว่าของ 304 มัน 200 ถึง 12,000 ใช่ไหม โอเค แต่ตัวเนี้ยมันปรับได้ตั้งแต่ 100 ถึง 25,600 DPI ซึ่งผมก็ใช้อยู่แค่ 800 อ่ะ
เดี๋ยวเราไปพูดกันอีกทีตอนเปรียบเทียบจริงๆดีกว่า
เดี๋ยวค่อยดูอีกทีตอนเปรียบเทียบจริงๆดีกว่า
ก็คราวนี้เราจะมาเริ่มเปรียบเทียบเจ้า2ตัวนี้กันนะครับว่าระหว่างเมาส์ ราคาต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่ wireless เริ่มต้นนะเพราะมันมีถูกกว่านี้แต่เป็น Mouse Gaming เริ่มต้นแล้วกันกับเป็นตัวที่แบบว่าอ่ะ pro player เนี่ยเริ่มใช้กันแล้วเริ่มจะเป็นตัวระดับ top แล้วเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงต้องบอกข้อแตกต่างใหญ่ที่สุดก็คือ G304 เนี่ยมันใช้ถ่าน AA ในการให้พลังงานนะครับถ่าน 2A เนี่ย ในการให้พลังงานก็คือไม่สามารถชาร์จได้ถ่านหมดก็ต้องเปลี่ยนถ่านเท่านั้นส่วนของ G Pro เนี่ย
แต่ ส่วนของ G Pro มันจะเป็นแบบใช้แล้วสามารถชาร์จได้คือเขาจะมีสายมาให้ก็เอาเสียบเข้าเมาส์แล้วชาร์จได้เลยแบตเตอรี่ก็อยู่ได้ประมาณ 48-60 ชั่วโมงแล้วแต่การใช้งานถ้าเราปิดไฟก็จะอยู่ได้ 60 ชั่วโมง
อันนี้ก็คือข้อแตกต่างมันก็คือตัวเนี้ยไม่มี RGB ใช่
ไม่มีไฟ แต่ตัวนี้มี RGB
มันจะผมจะให้ดูยังไงเนี่ยมันจะเป็นแบบสแกนเรียบๆไปเลยอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าลอกได้เปล่านะผมยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
เปิดให้ดู
แต่อันเนี้ยมันจะมีไฟ
มีไฟ
จุดแตกต่างข้อที่2ก็คือเซนเซอร์เรื่องเซนเซอร์ของ2ตัวเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นเซนเซอร์ฮีโร่เหมือนกันแต่มันน่าจะต่างกันที่ DPI มั้งผมไม่เข้าใจคือในสเปคเนี่ยมันเขียนว่าเป็นฮีโร่เซนเซอร์
แต่นี้เป็น
สำหรับตัวเนี้ยแต่เนี้ยเป็น
Hero Sensor เหมือนกันแต่มีคำว่า 25K ข้างหลังซึ่ง 25K ไม่ได้เป็นหมายถึงว่า
มัน
DPI 25,600 แหละครับถ้าผมเข้าใจนะถ้าเข้าใจผิด
ใช่มันน่าจะสูงสุด ใช่ถ้าเข้าใจอยู่นะแต่อันเนี้ย DPI สูงสุดมันแค่ 12,000 แต่ถ้าความเป็นจริงแล้วอ่ะ
มันน่าจะเป็นตัวเดียวกัน
มันน่าจะไม่มีใครใช้ถึงแบบว่าแค่คุณใช้ DPI 1,600 เนี่ยผมก็แทบจะเห็นคนใช้น้อยมากๆเลยนะ
สำหรับการเล่นเกมคงไม่มีใครใช้
ใช่
20,000 แน่ๆ
ใช่มันไม่มีใครใช้ถึงหรอก แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือปุ่มปรับ DPI ครับ ปุ่มปรับ DPI ของเจ้า G304 ตัวเนี้ยคุณจะเห็นได้ว่ามันจะปรับเนี่ยข้างบน เห็นไหมมันจะปรับง่าย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน อ่ะถ้าคุณเนี้ยมันจะเป็นเริ่มต้นจะเป็นสีฟ้าถ้าผมกดเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนสี มันก็จะเป็น DPI แต่สักพักมันก็จะดับ เนี่ยมันจะให้เลือกเนี่ย มันจะเป็นให้เลือกว่า DPI สีอะไรสีอะไรสีอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะสามารถปรับใช้งานได้สะดวกสมมติเวลาคุณเล่นอยู่คุณอยากปรับ DPI คุณก็แค่กดคลิกเดียวเปลี่ยนได้เลยเหมือนกันแต่มันจะไม่เหมือนกับ G Pro นะเดี๋ยวมาดู G Pro พูดเลย เอาพูด G Pro
ก็ส่วนของ G Pro มันจะปุ่ม DPI เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีแสงหรือสีอะไรบอกเปล่านะว่าเราเป็น DPI เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ของผมปรับอยู่แค่ 800 ผมไม่ได้ใช้แบบตัวอื่นหรือ DPI อื่นเลย
มันตั้งได้กี่โปรไฟล์5มั้ง
ประมาณ 4-5 โปรไฟล์นะถ้าจำไม่ผิด
ใช่อันนี้ตั้งได้ 5โปรไฟล์ในการตั้งว่าปรับคือ
มันตั้งใน Logitech G Hub อะต้องลองไปดู
ใช่คุณต้องไปโหลดเฉยๆครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ ไม่ค่อยได้ตั้งอะไรมากมายเพราะว่าเต็มที่ถ้าคนเล่นเกมทั่วไปก็อ่ะ400 800 ประมาณนี้
100 800 อาจจะมี 2,000 มานิดหน่อยปลายๆปะปลาย
อาจจะมี 2,000 บ้างนิดหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือปุ่มผมไม่รู้ว่าปุ่มด้านข้างอ่ะผมเรียกปุ่มฟังก์ชัน คือถ้าเป็นไอ G304 เนี่ยปุ่มฟังก์ชันมันมีแค่ด้านซ้ายข้างเดียวแล้วก็ไม่สามารถถอดหรือปิดได้ก็คือมันเป็นติดกลับมากับตัวเมาส์เลย
ซึ่งของ G Pro อ่ะมันจะมีทั้ง2ด้านให้ดูอ่ะอันนี้มีของด้านขวา แล้วก็มีอยู่ด้านซ้ายสำหรับคนที่ด้านขวาคือสำหรับคนที่ถนัดซ้ายก็เราก็ถอดปุ่มที่เขาให้มาตอนแรกคือด้านซ้ายออก
คือมันสามารถถอดเปลี่ยนได้มันเป็นเมาส์ทรง
ถอดเปลี่ยน
balance ดีกว่าว่างั้นคือใช้ได้ทั้งซ้ายและขวา
ก็เนี่ยสามารถ ซ้ายขวาได้เนี่ยแบบว่าคลิกเมาส์ซ้ายขวาได้ตามใจชอบ
ใช่ซึ่งถ้าคุณไม่ใช้มันก็มีจุกยางมาให้ปิดด้วย
ใช่มันจะมีจุดยางเป็นอย่างนี้
ใช่จุกยางให้ปิดด้วย
โฟกัสไหม
<laughs> ก็ ส่วนอันต่อไปที่แตกต่างก็คือสายคือเขาจะให้ไอตัวนี้ USB ที่ไว้เสียบเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ออกยากเหลือเกิน ของ G Pro ของ G304 เนี่ยมันจะติดไว้อยู่ในนี้นี่เวลาให้มาเนี่ย มันจะอยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้นี่ นี่แล้วก็ดึงออกมาก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้ได้
ก็ของตัว G Pro ไอตัว เขาเรียกอะไร USB เสียบเนี่ยอันนึงนะครับมันถอด
มันแข็งมันแข็ง
ก็ไอตัวเนี้ยมันจะอยู่ในใต้ปุ่มของเมาส์เนี่ยเราใช้อันนี้เปิดออกมาซึ่งอันเนี้ยที่จริงแล้วมันเป็นสำหรับเอาไว้ใส่ตัวถ่วงเพิ่มน้ำหนักให้แบบว่าใครไม่ชอบน้ำหนักเบาเกินไป ในกล่องของ G Pro มันจะไม่มีแถมมาให้นะครับ
ใช่ใช่มันจะต้องใส่เหรียญ
ถ้าเขาแนะนำเหรียญบาทเหรียญ2บาทนะครับใส่เข้าไปเนี่ยสักเหรียญ2เหรียญก็เพิ่มน้ำหนักได้ขึ้นมานิดนิดนึงก็ถือว่าช่วยได้อยู่นะ
สำหรับคนที่เบาไป
ถ้าเราคนที่เขาเบาไปผมไม่ใส่ผมอยู่เอาแค่ตอนนี้พอละ60 กรัมเอ้ย80 กรัม
แต่คือที่มันเหมือนกันก็คือ Logitech เนี่ยเขาจะให้สายเดี๋ยวผมยังไม่ได้แกะเดี๋ยวผมเอาของ G Pro ให้ดูก่อน มันจะเป็นสายที่แบบว่าถ้าเป็นของตัว G304 เนี่ยมันคือเหมือนแบบต่อจากหลังคอมอะครับสมมติคุณเอาคอมไว้ข้างล่างเงี้ยแล้วกลัว USB เนี่ยมันแบบว่าสัญญาณไม่ถึงอะคุณสามารถเสียบที่คอมแล้วก็เอา ขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะตรงแผ่นรองเมาส์อะครับแล้วก็เสียบไอ้ USB เนี่ยเข้าไปได้เพื่อแบบว่าให้มันเสถียรขึ้นหรือให้มันนิ่งขึ้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นของ G Pro เนี่ยมันก็จะ
เอาไว้ชาร์จได้
มีรูไว้ชาร์จด้วยแต่ของ G304 ไม่มีนะครับมันจะมีแค่ให้เสียบไอ้ USB อย่างเดียวแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ไงเพราะผมมันอยู่บนโต๊ะอยู่แล้วอ่ะก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้สำหรับคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจในสัญญาณ
เขาเรียกว่า
<laughs> ว่ามันจะเสถียรหรือเปล่า
ก็ลองมาใช้ได้สำหรับผมก็คือวางเอาไว้แบบว่า แทบจะแบบติดกับเมาส์เลยวางไว้ตรงหลังแผ่นรองเมาส์เลยเงี้ยเพื่อไม่รู้เหมือนกันว่าช่วยอะไรหรือเปล่าเห็นเขาบอกกันมา
<laughs> สบายใจเพื่อความสบายใจแต่คราวเนี้ยถ้าพูดถึงแบตเตอรี่อะครับก็คือเดี๋ยวผมดู
เพื่อความสบายใจ
spoil แป๊บก็คือแบตเตอรี่ของ G304 เนี่ยใช้ถ่าน AA ถ่าน AA 1 ก้อนก็อยู่ได้ประมาณเขาบอกว่า 250 ชั่วโมงนะครับก็แล้วแต่ว่าจะผมก็ยังไม่เคยใช้จนแบตมันถ่านหมดเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานเหมือนกันก็ตามสเปคครับเคลมว่า 250 ชั่วโมง
ก็ถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ถ้าคุณเล่นเวลา8ชั่วโมงก็เดือนหนึ่งหมด
ได้เดือนหนึ่งอาจจะเดือนหนึ่งเปลี่ยนก้อนหนึ่งอันนี้คือข้อเสียของเจ้า G304 เนี่ยครับ
ก็ส่วนของเจ้าตัว G Pro แบตเตอรี่ของตัว G Pro คือมันจะมี2โหมดนะครับผมจำไม่ผิดจะมีโหมดที่เปิดแสงเขาเรียกเปิดแสงหรือเปิดสีเปิด
ก็เปิดไฟ RGB อ่ะ
เออ ถ้ามันจะมี2โหมดก็คือถ้าเปิดไฟ RGB อ่ะจะอยู่ได้48ชั่วโมงแต่ถ้าไม่เปิดอ่ะเห็นเขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณ60ชั่วโมงซึ่งถ้าใครกลัวปัญหาว่าเล่นๆอยู่แล้วแบตจะหมดอ่ะคือผมอันนี้สำหรับตัวผมเองนะสำหรับคนที่ไม่ชาร์จปลั๊กคอมนะคือตอนคุณจะนอนอ่ะคุณก็ถอดสายตัวเนี้ยแล้วก็ชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนเลยพอตื่นมามันก็แบตมันก็จะไม่หมดมันก็จะวน
ต่อให้ปิดเครื่องมันก็ยังชาร์จอยู่
ใช่ตอนปิดเครื่องชาร์จอยู่แต่อย่าถอดปลั๊กคอม
ต้องเสียบปลั๊กคอมไว้
ประมาณนั้น
ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะเสียบปลั๊กคอมไว้กันแหละ
ก็คือเสียบก็คือพอนอนแล้วก็เสียบค้างเสียบเสียบเสียบไปเลยผมไม่รู้แบตมันจะเสื่อมหรือเปล่านะถ้าเสียบไปเรื่อยๆนาน
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็ตามสภาพครับ
ๆก็คือถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างการใช้คือผมได้มีโอกาสได้ลองไปตัดงานเครื่องปูนดูแล้วคือได้ลองใช้ตัวนี้แล้วคือซึ่งรู้สึกเลยว่ามันหนักกว่ากันมาก
ลืมพูดถึงน้ำหนัก
ก็เนี่ยก็พูดเลยพูดตรงนี้เลยก็ได้
เอา
เออเนี่ย
กูกะจะต่อเลยนะเนี่ยก็น้ำหนักของไอ้เจ้า G304 นะครับจะอยู่ประมาณ90 กว่ากรัมอะไม่ถึง100ต่ำกว่า100กรัมประมาณ97 90ถ้ารวมฐานแล้วนะครับประมาณ90กว่ากรัม
ถ้าถอดถ่านออกจะเบาเบาเบากว่า G Pro มั้งเนี่ย
เบาอยู่ไปนะ ส่วน G Pro เนี่ยจะอยู่ประมาณ
80 กรัมประมาณเฉลี่ยประมาณเนี้ย80
80 กรัม
กรัมครับ
ก็มันบวกลบประมาณ10 กรัมครับแต่ว่าถ้าถามว่าตัวเลขมันน้อยไหมมันดูน้อยนะแต่ถ้าสัมผัสเมาส์อ่ะมัน
อืม
คือผมมาใช้เมาส์เบามาก่อน แล้วคราวนี้พอมาลองไอ้ตัวเนี้ยความสัมผัสแรกมันคือมันหนักจริงครับมันหนักตูดคือมันหนักที่ตูดอ่ะเพราะว่า
อ่า
มันฐานมันอยู่ตรงนี้แล้วก็คือแบบว่าสมมุติถ้าคุณจะแบบ คือจังหวะลากมันต้องใช้เวลาปรับตัวสักนิดนึง
คือเราลองเอาถ่านไปชั่งดูแล้วถ่านมาประมาณ 20 กรัม
20 กรัมเลยใช่
ถ่านประมาณ20กรัม
ถ่านเนี่ยคือเพิ่มน้ำหนักมาซึ่งตัวเลขมันดูน้อยแต่ถ้าคุณแบบว่าใช้จริงๆคุณจะสัมผัสมันได้
อืม
<laughs> คุณจะสัมผัสมันได้เลยว่ามันหนักมาก ถ้าเทียบกับ G Pro นะแต่เหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ผมเลือกไอ้เนี่ยก็คือ ด้วยรูปทรงของ G304 เนี่ยมันเล็กกว่าใช่มันเล็กกว่า
มันสั้นกว่า
G Pro ซึ่งมือผมอะมันมือเล็กกว่าให้เทียบกับมือซา ผมเลยรู้สึกว่าผมจับอันเนี้ยถนัดกว่า แล้วก็ด้วยความที่ราคามันถูกอะผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค
มันเป็นเมาส์ที่แบบใช้แบบไม่กลัวเบิ้ลไม่กลัวเสียดายเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่เพราะมันพันแบบหลักพันนิดๆพันต้นๆอืม
ใช้แบบ ใช่ สมมุติว่าใช้ได้สักปีนึงก็คุ้มและ 1,000อะไรเงี้ย
อ่ะ
ก็ถ้าไปเทียบกับ G Pro เนี่ยต้องพูดถึงคนใช้ G Pro บ่อยๆ
ก็ที่ปัญหาหลักๆที่เพื่อนผมใช้กันนะแต่คือผมยังไม่เบิ้ลนะคือเพื่อนผมใช้มาประมาณ เกือบเกือบปีอ่ะมันเริ่มเบิ้ลแล้วมันเริ่มมาบ่นกันแล้วว่าเมาส์มันเริ่มเบิ้ลซึ่งผมก็ใช้มาตอนนี้ก็จะถึงปีแล้วนะยังไม่เบิ้ลนะ
มันอยู่ที่ว่าคุณเล่นเกมอะไรด้วยสมมุติคุณเล่นเกมนะ
การใช้งาน
MOBA มันอาจจะเบิ้ลมากกว่า FPS
ก็ MOBA อาจจะเบิ้ลเบิ้ลขวา FPS อาจจะเบิ้ลซ้าย
<laughs> มันก็อยู่ที่การใช้งานซึ่งสุดท้ายอ่ะ ก็พยายามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คลิกมันเบาๆครับไม่ต้องใส่อารมณ์ <laughs> คือมันจะพังเร็วหรือไม่เร็วมันขึ้นอยู่กับอารมณ์คุณมากกว่าคือถ้าคุณใส่อารมณ์มันอะวัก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 อะยังไงซะมันก็พังเร็ว
wireless อ่า
ส่วนเรื่องเซนเซอร์เนี่ย น่าจะเป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกันซึ่งถ้าเทียบความ
น่าต่างแค่ DPI
ใช่ซึ่งเทียบความแตกต่าง สัมผัสที่ได้เล่นมาเนี่ยผมใช้มาประมาณเดือน2เดือนมั้ง G304 เนี่ยมันก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้แกว่งนะก็รู้สึกว่าตามเหมือนแบบเมาส์สายปกติเลยแทบไม่ได้เห็นแบบถึงความ
อืม
delay หรืออะไรอย่างนี้เลยนะ
อืม
ถ้าเทียบกับ G Pro คือสเปค G Pro เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไร ความ delay มันจะน้อยกว่าไอ้ตัวนี้ประมาณ 2% นะถ้าไปดูมาประมาณ2
ที่ดูมา ถ้าดูไม่ผิดนะ
แต่คือความรู้สึกเราอ่ะมัน
ก็ไม่ต่างมากอืม
แยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่มันแยกไม่ค่อยออกขนาดนั้นไม่เหมือนกับน้ำหนักที่แบบต่างกัน10กรัมนี่คือมันเห็นผลอย่างชัดเจน
แล้วก็อันนี้จะมีเรื่องติชมของตัว G Pro นิดนึงนะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวเลยนะคือที่ใช้ G Pro อ่ะคือผมเล่นทั้งเกม MOBA และ FPS ด้วย ซึ่ง ผมเอาไปเล่นเกม MOBA ผมรู้สึกว่าการคลิกอะในเกม MOBA มันต้องแบบปึ๊ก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 อ่ะมันทำให้รู้สึกเหมือนเราไม่ค่อย
มันต้องแน่น
มันต้องแน่นคลิก MOBA มันต้องแน่นอ่ะแต่
<laughs> อันนี้ความรู้สึกส่วนตัว
เรารู้ส่วนตัวเลยนะคือมันเหมือนมันต้องแน่นแต่คือเจ้าตัว G Pro เมาส์เซนเซอร์มันแบบค่อนข้างตอบสนองได้ดีแบบว่า
มันนิ่มอ่ะมันไวอ่ะมันเหมือน
มันนิ่มมันนิ่มแล้วมันไวมันทำให้รู้สึกเหมือนเราไม่ค่อยได้คลิกมันเลยอ่ะมันรู้สึกแปลกๆไม่รู้ผมรู้สึกเองหรือเปล่านะถ้าใครลองเอาไปเล่นเป็น MOBA ดูก็ลองบอกลองคอมเมนต์มาได้นะ
แต่มันจะสร้างนิสัยเสียอย่างหนึ่งนะครับคือคุณจะไม่สามารถกลับไปใช้แบบมีสายได้เลย
ถ้าคุณได้ใช้ wireless แล้วรู้สึกเลยว่ามีสายแล้วมันจะทำให้มันยุ่งเหยิงไปหมดมันจะดูแบบ
คือ ใช่ใช่ใช่ คือต่อให้มีบันจี้นะผมมีบันจี้เมาส์อ่ะ
ติดติดขัดขัด
ผมตัดสินใจขายบันจี้เลย <laughs> เพราะว่าคือถ้าได้ใช้สายผมรู้สึกว่าอ่ะหนึ่งโต๊ะมันดูไม่คลีนด้วย
อืม
มันยุ่งยากซึ่งถ้าคุณมองว่าคุณอยากจะลองเริ่มที่จะแบบเอ้ย wireless มันเสถียรจริงหรือเปล่าหรือกลัวมันไม่เสถียรเงี้ยก็ลองเป็น304ก็ได้นะครับคือมันเป็นราคามันก็
อ่า
มีสายบางตัวมันก็แพงกว่าอย่างเงี้ยคือมันเป็นตัวเริ่มต้นที่ผมก็บอกว่าอ่ะโอเคมันรับได้ด้วย
อ่า
วัสดุอะไรเอ่ยมันก็ไม่ได้ก้องแก๊งอะไรขนาดนั้น <laughs> ก็ถือว่ารับได้ก็อาจจะแบบว่าอ่ะจะมีปัญหาเรื่องฐานนิดหน่อยที่แบบว่า คือถ้าคุณใช้ Logitech อ่ะผมแนะนำว่าให้คุณโหลด G Hub ไว้ดีกว่า
อืม
คือ G Hub คืออย่างน้อยคุณปรับอะไรได้มันเช็คแบตเตอรี่ได้ก็สะดวกกว่า
อ่าใช่
คือรู้สึกว่าถ้าโหลด G Hub จะประหยัดพลังงานมากกว่าด้วยนะ
อืม
ใช่เพราะมันเหมือนจะมีแบบว่าถ้าเราไม่ได้ขยับเมาส์นานๆเนี่ยมันจะเหมือนแบบ
ตัดให้เรา
ตัดไฟอ่ะไม่ใช้ไฟไม่ใช้พลังงานคือเราขยับเมาส์ทีนึงมันค่อยกลับมาใช้พลังงานเนี่ยครับก็แนะนำว่าให้โหลด G Hub ไว้ดีกว่า
ก็สำหรับคนที่คิดว่าอยากได้เมาส์เล่นเกม wireless ดีๆสักตัวหนึ่งที่แบบว่ามีถ้าคุณมีงบนะก็เอาเป็นตัว G Pro ไปเลยก็ได้เพราะว่าสำหรับผมที่เล่นมาใช้งานมาก็ยังถือว่าเป็นเมาส์ที่ดีแบบหนึ่งยังไม่เบิ้ลนะให้มาปีหนึ่งยังไม่เบิ้ลนะหรือว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกมหนักไม่รู้ช่วงนี้นะ
ก็ถ้าพูดถึงมุมมองว่า G Pro มันดีกว่ายังไง ก็คือ 1 คุณไม่ต้องมาซื้อถ่านเปลี่ยนตลอดเวลา
อืมมันชาร์จได้เรื่อย
คุณชาร์จ ได้เรื่อยๆเลยก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้ปุ่มฟังก์ชันเยอะเนี่ย G Pro ก็ยังตอบโจทย์โดยที่มันสามารถใช้ได้ถึง 4 ปุ่ม
ใช่มันจะมีด้านซ้ายเอ้ยด้านขวาซ้ายขวา
ใช่คือบางคนจะไม่ชอบเมาส์ทรงเอเลี่ยน ซึ่งแบบ Logitech มันจะมีแบบเมาส์เอเลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู
อ่าอ่า
คือมันแบบยุบยับปุ่มเยอะแยะไปหมดอะสุดท้ายคุณอยากได้plain
อ่าอ่าอ่า
อะแต่ยังอยากได้ปุ่มฟังก์ชันเยอะหน่อยก็อาจจะต้องเป็น G Pro
มันเนี่ยมันก็ทำมาแบบ balance ซ้ายขวาเลย
ใช่ คือความจริงอะไอ้ทรงเนี้ยก็ทรง balance เหมือนกัน แต่ว่ามันแค่ไม่มีปุ่มฟังก์ชันอีกด้านหนึ่งแค่นั้นเองคือมันไม่สามารถทำอะไรได้เลย
อืม
ซึ่งมันใช้ได้เดียวแล้วก็มันแบบ built-in ติดมาเลยอะซึ่งไม่เหมือน G Pro ซึ่งมันแบบว่าอ่ะคุณอยากใช้ข้างไหนก็ใช้ไม่อยากใช้ข้างไหนก็ปิดไว้ได้
อืม
ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคนที่สนใจทั้ง Logitech เจ้าตัว G304 กับเจ้าตัว G Pro นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ที่เราซื้อไว้เนี่ย
ไว้ข้างล่าง
ข้างล่างให้นะ ก็น่าจะไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ น่าจะเท่าที่คือเราก็ไม่ได้รีวิวแบบว่าข้อมูลจากขนาดนั้น คือเอาเขาเรียกว่าประสบการณ์
feeling กับประสบการณ์
feeling ประสบการณ์การใช้จริงของตัวพวกเราเองเนี่ยมา ก็ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไปด้วยนะครับ
<laughs>
<laughs> ก็จบแต่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับอ้อ
ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กับลืม
กด Subscribe ให้ช่อง ThePeak เราด้วยนะครับ
มุ่งสู่ 500 sub ครับ
<laughs> คุณมุ่งน้อยนะครับ
ค่อยๆก้าว
โอเคครับบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย